แกงส้มผักรวมใส่กุ้ง แกงใส่พริกแกงใต้รสแซ่บๆ ตามมาเบิ่งวิธีเฮ็ดนำกันค่ะ ตั้งหม้อ เอาน้ำใส่ประมาณลิตรครึ่ง ปิดฝาหม้อรอให้น้ำเดือดค่ะ พอน้ำเดือดเราก็มาเอาพริกแกง พริกแกงส้มใส่ลงไปสัก 3 ช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยกะปิ ยีพริกแกงกับกะปิให้ละลายในน้ำค่ะ ปรุงรสด้วยเกลือ รสดีค่ะ คนให้พริกแกงละลาย อาหารใต้เพิ่นจะใส่กะปิแล้วก็เกลือ ปรับให้ถูกปากคนอีสานเนาะค่ะ ขอใส่น้ำปลา จะได้กลิ่นหอมๆ ของน้ำปลา เอามะละกอใส่ลงไปค่ะ ต้มไปสักพักหนึ่ง ตามด้วยดอกแค ดอกแคนี่ก็จะสุกไวคือกันค่ะ ไปตลาดเห็นชะอมงามๆ เนาะ คิดอยากใส่ชะอมลงไปค่ะ อาจจะแปลกตาเนาะ เพราะว่าบ่มีไผเขาใส่ชะอมในแกงส้ม ลองเฮ็ดเด้อพี่น้อง แซ่บคือกัน ใส่กุ้งลงไปค่ะ กุ้งนี่ใส่ทีหลัง เพราะว่าบ่ต้องการให้เขาสุกจนเกินไป เดี๋ยวเนื้อกุ้งจะแข็งค่ะ กุ้งนี่สุกไว แป๊บเดียวก็สุกแล้ว ปิดฝาหม้อสัก 2-3 นาทีพอค่ะ ตอนนี้ทุกอย่างสุกดีแล้ว ลองชิมรสเบิ่งค่ะ สีสันสดใส รสชาติก็เข้มข้น กลมกล่อม แซ่บนัวคัก ปิดไฟแล้วก็เอาบักนาวใส่ลงไปค่ะ พี่น้องอาจจะเคยกินแกงส้มใส่น้ำบักขาม ใส่บักขามเปียกแบบนี้เนาะ รสชาติก็จะแซ่บ ออกหวานๆ เปรี้ยวๆ แต่ถ้าเกิดใส่บักนาวลงไปอ่ะ มันสิแซ่บขึ้นมาอีกระดับหนึ่งค่ะ มันสิจี๊ดจ๊าดขึ้นมาแล้วก็มีกลิ่นหอม ลองเฮ็ดกินเบิ่งค่ะ รับรองว่าแซ่บ ท้ายคลิปก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนที่เข้ามารับชม เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สิ่งเหล่านี้สิเฮ็ดให้เพจ Phaka พาแซ่บมีกำลังใจในการเฮ็ดงาน เฮ็ดคลิปดีๆ เฮ็ดคลิปที่มีคุณภาพ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมค่ะ